สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้บ่าวกึ้นสิพามาหาหอยนะครับเด้อ นี่ พามาหาหอยก่อน ฝนตก ฝนตกนี่ ไฮ่นา ท่งไฮ่ท่งนา มาหางมหอยครับ นี่มาเบิ่งบ่าวกึ้นสิได้หอยอยู่บ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้พามางมหอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่หอยโข่ง หอยโข่งนี่ครับ ไปต้มจิ้มแจ่วเนาะพี่น้อง นี่ ไปต้มจิ้มแจ่วกินเนาะ นี่เลาะหาก่อนพี่น้อง เลาะหาหอยก่อนเด้อนี่ หางมหอยเบิ่งกันนะพี่น้อง นี่ฝนตกใหม่ ฝนตกใหม่ หาหอยหาปูก่อนเด้อ มีบ่พี่น้องเฮา เลาะหาหอยเด้อพี่น้องเด้อ ในไฮ่นานี่ฝนตกใหม่เนาะ หอยเพิ่นออกจากเบ้า จากกัน จากขึ้นมาจากดินนะครับ มาหาเบิ่งนะครับ ได้สองหน่วยแล้วครับนี่ เบิ่งหาหอยไปต้มแจ่มแจ่วมื้ออื่นกันนะ หอยโข่ง หอยโข่ง นี่ เลาะแถวนี้แหละ แถวป่าแถวหยังนี่ครับ นี่เด้ ขึ้นมาอยู่ครับนี่ หอยนะกำลังขึ้นมานี่ครับ นี่จิ้มแจ่วมื้ออื่น จ้ำแจ่วส้มๆ นะพี่น้องนี่เด้ บ่ครับหอย เลาะหาหอยก่อนเด้อพี่น้อง หาตามป่าตามนี่แหละ นี่รอบนี้ไฮ่นาครับ หอยอยากขึ้นนี่ เลาะหาน้ำใส น้ำก็ใสนะครับ หาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ หาเบิ่งก่อน เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนนะครับ นี่พาเพื่อนๆ มาเลาะหาหอยเด้อมื้อนี้ หาหอยโข่ง หอยโข่งนี่ ได้สี่ห้าหน่วยเลย อื่นจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วส้มๆ เฮ้ย แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วเปรี้ยวปากแล้วบัดนี้ นี่หอยโข่ง หอยจูบนี่ นี่ตามนี่ครับ เพิ่นขึ้นมานี่ โอ้ นี่สองหน่วย โอ้ หน่วยใหญ่นี่พี่น้องนี่เด้ นี่ หน่วยใหญ่เลยครับหอย พามาหาเลาะหอยจูบก็มีครับ อ๋อ หอยจูบก็หน่วยบักใหญ่นี่ครับนี่ หอยขม หอยขมนี่ หน่วยบักใหญ่เลยครับ พามาหาหอยเด้อครับนี่ มื้ออื่นนี่มีการต้มหอยจิ้มแจ่วแล้วมื้อนี้ เพิ่นอันนั้นลงนะครับ เอาไม้ลงในไฮ่นานะครับ หาหอยกันเฮา บ่าวกึ้นพามาหาหอยเด้อครับเด้อมื้อนี้ บรรยากาศเขียดตะแอก เขียดตะแอกฮ้องพี่น้อง นี่หอยเฮาก็ได้ละ หาไป เดี๋ยวมาเบิ่งครับ มาลุ้นเบิ่งว่าบ่าวกึ้นสิได้หลายบ่หอยนะครับ พามาหาเลาะเบิ่งหอย นี่หอยก็ขึ้นออกมาอยู่ครับนี่ นี่มาหาหอยหาหยังได้นี่ เลาะไปตามทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละครับ บรรยากาศฝนตกนะ ฝนตกนี่น้ำก็ใส น้ำใสสะอาดครับ หาหอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมา หอยขึ้นมานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ งมหอย งมหอยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวงมเบิ่งกันนะ น้ำอยาก มองอยากขุ่นหน่อยจักหน่อยนะ เดี๋ยวงมหอยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ มาหาหอยกันครับเฮาเนาะพี่น้อง ตามทุ่งนานี่แหละ ต้นช่วงหลาย ไป เฮาไปเบิ่งไฮ่ลุ่มกันครับ ไปเบิ่งไฮ่ลุ่มกันครับ ไฮ่ลุ่มพู้น นี่พี่น้อง ได้ส่ำนี่ พออยู่บ่นี่ <laughs> พอแกงพอต้มอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นต้องไปหาอยู่ตลาดเพิ่มหน่อยนะ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ